สวัสดีค่ะ วันนี้นะเราจะมาพูดเรื่องที่เราได้ไปศึกษามาจากหนังสือของดรโจดิสเพนซานะคะ เกี่ยวกับอะตอม ซึ่งอะตอมเนี่ยก็คือหน่วยที่เล็กที่สุดของ สสารแล้วกันจะอธิบายอย่างนี้ ซึ่งทุกคนอาจจะรู้จักอะตอมไปแล้ว คืออะตอมก็คือเหมือนเวลาเราย่อทุกสิ่งอย่างลงไปเนี่ย หน่วยที่เล็กที่สุดอะมันก็คืออะตอมใช่ไหมคะ แล้วในแบบจำลองอะตอมแบบเก่าเนี่ยเขาบอกว่าอะตอมเนี่ยจะมีโปรตอนแล้วก็อิเล็กตรอนโคจรอยู่รอบๆอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคะ แต่พอศึกษาลึกเข้าไปเนี่ยใน ทฤษฎีของควอนตัมฟิสิกส์นะคะ เขาบอกว่าอะตอมเนี่ยมันไม่ได้มี เอ่อสถาเอ่อเราไม่สามารถที่จะ spot ได้แน่นอนว่าอิเล็กตรอนเนี่ยวิ่งอยู่ตรงไหนนะคะ แต่หลังจากที่ เราไปสังเกตมันเนี่ย มันก็จะวับขึ้นมามันก็จะเหมือนแบบ เกิดการ เปิดตัวออกมา เหมือนกับสมมติว่าเราจะไม่เห็นมันจนกว่าเราจะไปสังเกตมันใช่ไหมคะ ตอนแรกเราก็จะเห็นที่เป็นที่ว่างๆ แต่พอเราไปสังเกตมันปุ๊บ อ้าววับขึ้นมาแล้ว เป็นอิเล็กตรอน ทีนี้ดรโจเขาก็เลยบอกว่า เนี่ยเห็นไหมว่า ทุกอย่างเนี่ยมันจะยังไม่เกิดขึ้น ถ้ามันจะมองไม่เห็น แล้วมันจะเหมือนไม่มี ถ้าเราไม่ไปสังเกต เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เอามาประยุกต์ใช้ได้ยังไงนะคะ ก็คือ ไอ้ความปรารถนาของเราอะคือถ้าเราไม่ไปสังเกตมันใช่ไหม เราไม่ไป observe มันอะ มันก็จะไม่ปรากฏ อะไรที่เราไป observe มัน อะไรที่เราไปสังเกตมันเนี่ย มันก็จะเกิดขึ้น แล้ววันเนี้ยทุกวันเนี้ยทุกๆคนอะสังเกตอะไรกัน หรือว่าพูดเรื่องอะไร ดูอะไร สนใจอะไร เอา attention เนี่ยไปอยู่ตรงไหน สิ่งนั้นเนี่ยมันก็จะเกิด เพราะฉะนั้นเรามาบอกเคล็ดลับแล้วนะ observe ให้ถูกที่ observe ให้ถูกต้องว่าจุดไหนที่เราอยากได้ ก็เอาตัวเราเนี่ยไป observe เอาไปดู เอาไป ปลูก เมล็ดพันธุ์ในหัวเราในสมองเราไว้ มันจะได้เกิดขึ้นตามที่เราต้องการ อะไรที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นไม่ต้องไปดู ข่าวอะไรแย่ๆไม่ต้องไปดู เนาะ แล้วชีวิตเราจะได้สวยงามเหมือนกับสิ่งที่เรา observe